ทำไมข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตถึงไม่น่าเชื่อถือ ทำไมเว็บวิกิพีเดียที่มีคนเข้ามาอ่านถึง 2,000 ล้านคนต่อเดือนถึงโดนแบน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แพตตี้นะคะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Ezycation เปลี่ยนเรื่อง tech ให้เป็นเรื่อง Easy Easy ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพตตี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่อง tech เจ๋งๆกันนะคะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าเวลาเพื่อนๆ search หาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเว็บแรกที่จะขึ้นมาเลยจะต้องเป็นวิกิพีเดียเสมอ และจุดประสงค์ที่เขาสร้างวิกิพีเดียขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไร แล้วทำไมอาจารย์หลายๆคนในโรงเรียนหรือมหาลัยทำไมถึงไม่อยากให้ใช้วิกิพีเดียเรามาหาคำตอบกับแพตตี้ในช่อง Ezycation กันเลยค่ะ เรามาเข้าสู่คำถามแรกกันเลยค่ะว่าวิกิพีเดียคืออะไร วิกิพีเดียก็คือ Encyclopedia หรือสารานุกรมออนไลน์ เวลาเพื่อนๆอยาก search เกี่ยวกับอะไรก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้หมดเลยค่ะ และเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าก่อนที่จะมีอินเทอร์เน็ตให้เราหาข้อมูลเนี่ย พวกยุคคุณปู่คุณย่าเนี่ยเราหาข้อมูลกันยังไง อย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่าคนสมัยก่อนเป็นร้อยเป็นพันปีที่แล้วเขาก็บันทึกข้อมูลใส่กระดาษ หรือเป็นหนังสืออย่างที่พวกเราอ่านกันทุกวันนี้นี่แหละค่ะ ซึ่งหนังสือแต่ละเล่มถูกนำมาเขียนใหม่เพื่อเรียบเรียงให้เข้าใจง่ายขึ้น แต่การที่จะเข้าไปหาข้อมูลสักข้อมูลหนึ่งเนี่ยเราต้องเปิดหนังสือเป็นหมื่นเป็นพันเล่มเลยค่ะ ใครจะไปหาเจอใช่ไหมคะ คนก็เลยรวบรวมข้อมูลทั้งหมดอยู่ในหนังสือสารานุกรมนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่จะทำให้การหาข้อมูลในหนังสือสารานุกรมหาได้ง่ายมากขึ้น เขาจะเรียงข้อมูลตามตัวอักษร A ถึง Z ทำให้เวลาเราหาอะไรก็แค่เอาตัวอักษรตัวแรกของคำมาหานั่นเองค่ะ อย่างถ้าแพตตี้จะหาข้อมูลเกี่ยวกับวิกิพีเดียแพตตี้ก็แค่เปิดไปหน้า W นั่นเองค่ะซึ่งสารานุกรมก็จะมีอยู่ 4 ประเภทหลักๆ แบบแรกก็คือ General Encyclopedia ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับพวกศิลปะ นิยายอ่านเขียน รวมถึงวิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีค่ะ แบบที่ 2 ก็คือ Specialized Encyclopedia ที่จะเจาะจงด้านวิชาการมากขึ้น อย่างพวกยา กฎหมายกับวิศวกรรม แบบที่ 3 ก็คือ Regional Encyclopedia ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับภูมิภาคหรือประเทศนั้นๆ อย่างพวกประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และภูมิประเทศ และแบบสุดท้ายก็คือ Biographical Encyclopedia ที่มีประวัติข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลที่มีชื่อเสียง และเพื่อนๆลองคิดดูนะคะว่าในโลกนี้มีกี่วัฒนธรรม มีกี่ประเทศ หรือมีกี่คนที่มีชื่อเสียง นั่นทำให้หนังสือ Encyclopedia มีมากเกือบ 50 ฉบับ แล้วแต่ละฉบับก็มีอีกหลายบริษัทที่ทำอีก ทั้ง Stanford Encyclopedia Britannica World Book แถมแต่ละบริษัทก็อาจจะมีข้อมูลที่แตกต่างกันด้วย ในประเทศไทยยังมีสารานุกรมไทยอีก 43 ฉบับ เรียกว่าเยอะแบบสุดๆเลยค่ะ กว่าจะเปิดหาข้อมูลแต่ละอย่างเรียกว่ายากมากๆ หาแทบมือหงิกเลยค่ะ และนี่เป็นปัญหาที่จิมมี่วิลเจอตั้งแต่เด็กเลยค่ะ เพราะด้วยอายุแค่ 3 ปีในปี 1969 เป็นยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ให้เราซื้อของผ่านแอปส้มแอปฟ้า มีแต่เซลล์เดินมาเคาะประตูตามบ้าน ทั้งขายเครื่องใช้ต่างๆ หรือจะเป็นคัมภีร์ไบเบิล รวมถึงหนังสือ World Book Encyclopedia ที่แม่ของจิมมี่ได้ซื้อผ่านเซลล์ที่มาเคาะประตูนี่แหละค่ะ และแน่นอนค่ะเพื่อนๆในช่วงปี 1970 ทุกบ้านยังไม่มีอินเทอร์เน็ต มีแต่ทีวีให้ดู ซึ่งคงไม่มีแม่คนไหนอยากให้ลูกติดทีวีใช่ไหมคะ แถมจิมมี่ก็เห็นหนังสือ Encyclopedia ที่แม่ซื้อมา วางไว้ไม่มีใครอ่านจนฝุ่นเกาะทั้งเล่ม นั่นทำให้จิมมี่หันมาสนใจหนังสือเล่มนั้น พร้อมกับตั้งเป้าหมายว่าสักวันจะอ่าน Encyclopedia เล่มที่แม่ซื้อมาให้ได้ แล้วพอเขาโตขึ้นเริ่มอ่านหนังสือได้ เขาก็เลยทำตามความฝัน นั่นก็คือการอ่านหนังสือ Encyclopedia นั่นเองค่ะ และพอเขาได้อ่านเป็นจริงเป็นจังเขาก็ค้นพบว่า ถึงจะมีข้อมูลเยอะมากๆ แต่ก็ยังมีอีกหลายสิ่งที่ไม่มีในหนังสือค่ะ รวมถึงเขาเคยส่งสติกเกอร์ที่ทาง World Book ส่งให้คนที่ซื้อหนังสือทุกคน สามารถส่งข้อมูลใหม่ๆ เพื่ออัปเดตข้อมูลในหนังสือด้วยค่ะ และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ตอนที่แม่เขาส่งไปเรียนในโรงเรียนเอกชนเล็กๆ ที่ทั้งชั้นมีแค่ 4 คนเท่านั้น ครูที่นั่นเลยให้นักเรียนเรียนรู้จากหนังสือ Encyclopedia ของ Britannica และ World Book ซะส่วนใหญ่ นั่นทำให้จิมมี่มีความรู้เยอะกว่าเด็กในรุ่นเดียวกัน จนสามารถสอบติด University of Alabama สาขา Finance ตั้งแต่อายุ 16 จนสามารถจบ PhD หรือปริญญาเอกได้แบบสบายๆ ตอนเพื่อนๆอายุ 16 เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่คะ ส่วนแพตตี้ตอนอายุ 16 ยังตีเทนนิสเล่นอยู่เลย แต่จิมมี่เขาดันสอบติดมหาลัยซะแล้ว และระหว่างที่เขากำลังเรียนปริญญาเอก เขาสนใจการเขียนโค้ดเพื่อสร้างเว็บมากๆ เนื่องจากตอนนั้นคนสามารถเข้าถึง personal computer กับอินเทอร์เน็ตได้มากขึ้น แต่การเรียนปริญญาเอกที่อัดแน่นไปด้วย research paper ทำให้เขาแทบไม่มีเวลาทำอะไรเลย นั่นทำให้เขารีบเรียนจนจบ และสมัครงานที่ Chicago Option Associate ที่ทำเกี่ยวกับการเล่นฟิวเจอร์หุ้นกับการลงทุนหุ้นต่างๆ พร้อมใช้เวลาว่างในการศึกษาการเขียนโค้ดกับเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนๆ ซึ่งการติดเกมออนไลน์ทำให้เขานึกขึ้นได้ว่าอินเทอร์เน็ตบนคอมมีศักยภาพสูงมากๆ สูงพอที่จะสร้างโปรเจกต์ระดับโลกได้เลย และเขายังได้แรงบันดาลใจจากหุ้น IPO ของ Netscape บริษัทที่ทำอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์เหมือน Google Chrome ที่พุ่งสูงปรี๊ดในปี 1995 ทำให้เขามั่นใจเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเข้าไปอีก และการที่เขาได้ทำงานในบริษัทการลงทุนทำให้เขาได้เคล็ดลับการลงทุนต่างๆ จนได้กำไรมหาศาลจากการลงทุนพวกหุ้นกับการแลกสกุลเงิน หรือที่เพื่อนๆหลายคนรู้จักในชื่อ Forex นั่นเองค่ะ ไม่รอช้าด้วยความมั่นใจเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตบวกกับการที่จิมมี่เห็น Search Engine อย่าง Yahoo กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง มีคนเข้ามาใช้งานอย่างมากมายทำให้เขาตัดสินใจลาออกจากบริษัทเพื่อสร้าง Search Engine ของตัวเองขึ้นมาค่ะ และเขาใช้ชื่อว่า Bomis ที่จิมมี่กะสร้างให้ Bomis เป็น Search Engine ที่เหนือกว่าทุกเจ้า แต่แทนที่จะใช้ระบบ Backlink เหมือน Google เขาดันให้คนเข้ามาใส่ลิงก์เว็บไซต์ของตัวเอง แล้วใครจะไปทำใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ นั่นทำให้เขาต้องผิดหวังเพราะแทบจะไม่มีคนใช้เลย แถมยังกลายเป็น Search Engine ที่มีคนมาโพสต์ลิงก์รูป erotic ต่างๆ อีก จนกลายเป็น Search Engine ของผู้ใช้ที่แท้ true ค่ะ แบบนี้เว็บก็น้อยแถมมีรูปอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย นั่นทำให้จิมมี่ถึงกับปวดหัวหนักกินพารา10 เม็ดก็ไม่หาย ต้องกลับไปนั่งคิดทบทวนใหม่ว่าไออินเทอร์เน็ตที่ดีนักดีหนาเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ หรือจริง ๆ แล้วเราไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่ไปทำในสิ่งที่คิดว่าได้เงินก่อน แล้วฟังถึงตรงนี้เพื่อนๆคิดว่าสิ่งที่เขาชอบคืออะไรคะ สิ่งที่เขาชอบและเซียนที่สุดก็คือ Encyclopedia ที่เขาอ่านตั้งแต่เด็กยังไงล่ะคะ และเขาก็เลยไปหา passion ใหม่ๆ โดยเข้าชมรมปรัชญาและได้เจอเพื่อนใหม่ ที่รักการอ่านปรัชญามากๆ แถมกำลังเรียน PhD เกี่ยวกับปรัชญาอีกต่างหาก จิมมี่ก็เลยคิดว่าคนนี้แหละที่จะมาคอยอ่านคอยแก้ข้อมูลในเว็บใหม่ที่เขาจะสร้าง ไม่รอช้าเขาก็สร้างเว็บตามความฝันขึ้นมาในปี 2000 นั่นก็คือเว็บไซต์ Encyclopedia โดยใช้ชื่อว่า Nupedia พร้อมกับจ้างเพื่อนของเขามาเป็น editor ที่คอยอ่านและแก้ไขข้อมูลก่อนที่จะลงในเว็บ และข้อดีของมันก็คือ ใครก็สามารถเข้ามาพิมพ์ข้อมูลบนเว็บไซต์ได้ แถมคนสามารถเข้ามาใช้งานได้ฟรี ไม่จำเป็นต้องไปห้องสมุด หรือซื้อ Encyclopedia เป็น 10 10 เล่มไว้ที่บ้าน และเขายังแผนว่าจะสร้างรายได้จากการขึ้นโฆษณาในเว็บอีกด้วย แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้มีแต่ข้อดีใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพราะข้อเสียของ Nupedia นั่นก็คือ การที่จะโพสต์สักเรื่องหนึ่งมีขั้นตอนที่ยุ่งยากตั้ง 7 ขั้นตอน step แรกก็คือ ส่งข้อมูลหรือบทความเข้ามา 2. หาผู้เชี่ยวชาญที่เรียนจบปริญญาเอกด้านนี้มา 3. ให้ผู้เชี่ยวชาญอ่าน 4. เปิดให้คนทั่วไปอ่าน 5. ให้ผู้เชี่ยวชาญแก้ 6. ให้คนธรรมดาแก้ และ 7. approve งานครั้งสุดท้ายก่อนโพสต์ ฟังเหมือนจะดูดีใช่ไหมคะเพื่อนๆ คนพิมพ์ข้อมูลมาให้แก้โดยผู้เชี่ยวชาญ ข้อมูลก็น่าเชื่อถือ แต่ปัญหาก็คือหาผู้เชี่ยวชาญไว้ยากแล้ว จะให้ทำงานฟรีๆ ใครจะไปทำ นั่นทำให้ปีแรก Nupedia มีแค่ 21 หัวข้อเท่านั้น ในขณะที่ยังมีอีก 150 หัวข้อที่ต้องผ่าน 7 step นี้อยู่ เพื่อนๆคิดตามแพตตี้นะคะ 21 หัวข้อยังใช้เวลานานถึง 1 ปี ถ้า 150 หัวข้อนี้ต้องใช้เวลามากถึง 7 ปีเลยนะคะ ใครมันจะไปรออ่านจริงไหมคะเพื่อนๆ ซึ่งเหมาะเจาะพอดีเมื่อเพื่อนที่เป็น editor ของ Nupedia ได้คำแนะนำจากโปรแกรมเมอร์มือทอง ที่ฟังแล้วถึงกับต้องร้องอ๋อ และคำแนะนำนี้ได้เปลี่ยน Encyclopedia ของเขาไปตลอดกาล ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ก็เกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของข้อมูลแบบเต็มๆ ซึ่งสิ่งที่เขาแนะนำนั่นก็คือ การให้คนธรรมดาสามารถโพสต์ลงเว็บได้เอง แถมแก้ไขข้อมูลเองบนหน้าเว็บได้เลย และแน่นอนว่าผู้ใหญ่หลาย ๆ คนรวมถึงผู้เชี่ยวชาญ ไม่เห็นด้วยสุดๆกับการทำแบบนี้ เพราะมันจะทำให้สูญเสียความน่าเชื่อถือของ Encyclopedia แต่จิมมี่เขาก็เลือกที่จะทำอยู่ดีค่ะ เนื่องจากเขากะจะวางระบบนี้ไว้เป็นแค่เครื่องมือเสริมให้กับ Nupedia เท่านั้น และการตั้งระบบทั้งทีก็จะต้องมีชื่อใหม่ใช่ไหมคะทุกคน ด้วยความที่ระบบนี้จะช่วยให้เราโพสต์ข้อมูลได้อย่างรวดเร็วทันใจ เหมือนกับรถบัสในสนามบินฮาวายที่เขาเคยขึ้นแล้วมันรวดเร็วทันใจแบบสุดๆ และวิกิวิกิก็คือชื่อรถบัสคันที่เขาขึ้น ซึ่งมันแปลว่ารวดเร็ว ก็เลยตั้งชื่อว่าวิกิวิกิเว็บให้เป็นเหมือนตัวย่อของ World Wide Web อีกที และเพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าตอนที่เขาเปิดฟังก์ชันนี้แค่ 5 วันแรก มีคนเข้ามาเขียนข้อมูลในเว็บเป็นร้อยเรื่องเลยก็ว่าได้ค่ะ และด้วยความที่ใครก็สามารถเข้ามาโพสต์หรือแก้ข้อมูลได้ เขาถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับต้องลุกขึ้นมาตอนกลางคืนเพื่อมาดูว่ามีคนโพสต์อะไรเพิ่มบ้าง จนคิดไปคิดมาเขาก็ไม่อยากให้ความน่าเชื่อถือของ Nupedia โดนทำลาย ก็เลยตัดสินใจสร้างโดเมนใหม่ขึ้นมาเพื่อแยกออกจาก Nupedia โดยใช้ชื่อว่า Wikipedia และแค่เดือนแรกนะคะ ก็มีคนมาโพสต์เยอะถึง 1,000 อัน จนกลายเป็น 19,700 อันใน 1 ปี และกลายเป็น6,700,000 หัวข้อในปี 2023 นี้ แถมมีมากถึง 339 ภาษาเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วสรุปวิกิพีเดียเชื่อถือได้จริงไหมแพตตี้ต้องบอกเลยว่าดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจิมมี่พยายามที่จะเพิ่มความน่าเชื่อถือของวิกิพีเดียมาโดยตลอด และสิ่งที่เขาทำนั่นก็คือ การใส่ลิงก์ที่เป็นแหล่งอ้างอิงแทบทุกประโยค ซึ่งมันก็คือตัวเลขเล็กๆหลังประโยคที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละค่ะ พอเพื่อนๆกดที่ตัวเลขเล็กๆ มันก็เด้งไปที่ reference แหล่งที่มาของข้อมูลทันที แถมเขายังบริหารข้อมูลที่ไม่มีแหล่งอ้างอิงโดยการขึ้นคำเตือนตั้งแต่ต้นหน้าเลยว่า this article needs citation หรือ this article might be outdated ทำให้เรามั่นใจเกี่ยวกับข้อมูลนั้นมากขึ้นค่ะ ไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าสรุปแล้วข้อมูลที่เราอ่านและเอาไปเขียน research paper ส่งอาจารย์นั้น สามารถเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ แต่ทั้งๆที่วิกิพีเดียมีแหล่งอ้างอิงต่างๆ แต่ทำไมอาจารย์ในมหาลัยถึงไม่ยอมให้ใช้สักทีล่ะ นั่นเป็นเพราะว่าอาจารย์อยากให้เราใช้แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ แต่แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ต้องดูอะไรบ้างล่ะหนึ่งเลยก็คือ authority หรือใครเป็นคนเขียน แล้วคนเขียนมีความรู้เกี่ยวกับข้อมูลนี้มากแค่ไหน เรียนจบด้านที่เขียนมาหรือเปล่า 2 ก็คือ accuracy ความแม่นยำของนักเขียน โดยเพื่อนๆต้องเปรียบเทียบกับข้อมูลคนอื่น เพื่อดูว่าข้อมูลที่เพื่อนๆอ่านอยู่มันแม่นยำมากแค่ไหนลำเอียงหรือเปล่า 3 ก็คือ coverage ข้อมูลครอบคลุมพอหรือเปล่า มีพวกกราฟคอยอ้างอิงสิ่งที่เขาเขียนไหม 4 ก็คือ currency ดูว่าข้อมูลที่เราอ่านมันเก่าไปหรือยัง โดยเฉพาะพวกหัวข้อด้านการเงินต่างๆ ว่าข้อมูลเราอัปเดตหรือเปล่านั่นเองค่ะ และนี่เป็นสิ่งที่วิกิพีเดียทำไม่ได้ ขนาดในเว็บเขายังบอกเองเลยค่ะ ว่าข้อมูลในเว็บถือว่าเป็น unreliable source เพราะใครก็เข้ามาแก้ไขข้อมูลได้ และถึงจะมีแหล่งอ้างอิงครบถ้วน คนเข้ามาแก้ไขข้อมูลพร้อมแหล่งอ้างอิงได้ ซึ่งวิกิพีเดียบอกเองเลยว่าทางทีมงานวิกิพีเดียไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึง เนื่องจากมีคนเข้ามาแก้ไขทุกวัน แถมการเช็คแหล่งอ้างอิงว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ยิ่งยากเข้าไปอีก นั่นทำให้บางทีข้อมูลที่ผิดพลาด อาจจะอยู่บนเว็บ เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเลยก็เป็นได้ค่ะ และนั่นทำให้สถานศึกษาต่างๆ แบนวิกิพีเดียในการเขียนรายงานนั่นเองค่ะ และไม่ใช่แค่สถานศึกษานะคะที่แบนวิกิพีเดีย เพราะหลายประเทศถึงขั้นแบนเว็บไซต์วิกิพีเดียเลยค่ะ อย่างประเทศจีนก็แบนวิกิพีเดียเช่นกันค่ะ เนื่องจากวิกิพีเดียเป็น encyclopedia ที่มีบันทึกของทุกอย่างที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ก็เลยมีการบันทึกเกี่ยวกับการเมืองต่างๆของจีน อย่างการประท้วงเป็นต้น นั่นทำให้รัฐบาลจีนคิดว่าการปล่อยไว้แบบนี้สามารถเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คนจีนออกมาประท้วงอีกครั้งได้ ซึ่งตอนแรกก็แบนแค่คนที่เข้ามาเขียนเรื่องพวกนี้นะคะเพื่อนๆ แต่เนื่องจากมันสามารถแก้ไขเมื่อไหร่ก็ได้ ก็เลยมีคนสมัคร Account Wikipedia เพื่อมาเขียนเรื่องนี้เป็นพันๆ Account อยู่ดีค่ะ นั่นทำให้รัฐบาลจีนตัดสินใจแบนเว็บไซต์นี้ไปเลยค่ะ และอีกประเทศหนึ่งที่แบนวิกิพีเดียนั่นก็คืออิหร่านค่ะ ซึ่งตอนแรกอิหร่านได้แบน 963 หน้าในวิกิพีเดีย เนื่องจากมันเกี่ยวกับคู่แข่งทางการเมืองของรัฐบาล แรงจูงใจด้านศาสนา แถมมีการเขียนติชมนักการเมืองกับเจ้าหน้าที่รัฐต่างๆ แต่เมื่อวิกิพีเดียได้เปลี่ยนระบบเว็บเป็น HTTPS ที่ทำให้คนสามารถเข้าถึงหน้าที่โดนแบนได้เหมือนเดิม อิหร่านก็เลยตัดสินใจแบนวิกิพีเดียทั้งเว็บเลยค่ะ และยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เพราะว่ารัสเซียก็แบนวิกิพีเดียเช่นกันค่ะ เนื่องจากมันมีข้อมูลที่ผิดเพี้ยนเกี่ยวกับรัฐบาล แถมยังมีพวกโพรพากันดาโฆษณาชวนเชื่อผิดๆให้กับคนรัสเซียอีกค่ะ ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างพม่า ก็แบนวิกิพีเดียเพราะว่าข้อมูลเกี่ยวกับรัฐบาลกับทหารเช่นกันค่ะ ซึ่งคุณจิมมี่เคยบินไปต่อรองกับประเทศที่แพตตี้เคยพูดไปแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่า ใครก็สามารถเขียนและแก้ไขข้อมูลบนเว็บได้ สุดท้ายถ้ามีคนโจมตีประเทศพวกนี้ก็จะโจมตีโดยใส่ข้อมูลที่บิดเบือนเข้าไปนั่นเองค่ะทุกคน เหมือนถ้าแพตตี้อยากแก้ให้สตีฟ จ็อบส์เป็นผู้ก่อตั้ง samsung ก็ง่ายแค่นี้เอง และนี่คือสาเหตุที่วิกิพีเดียไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไป เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิกิพีเดียวันนี้ ใครใช้วิกิพีเดียหาข้อมูลบ้าง หรือว่าอาจารย์ห้ามใช้วิกิพีเดียหาข้อมูลก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพตตี้ในช่อง Ezycation ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ